เรากำลังจะไปพระธาตุดอยคำกันนะคะ ก่อนไปขอแวะรับพวงมาลัยเพื่อไปแก้บนก่อนค่ะ
ตอนถวายอย่าลืมแกะแบงค์พลาสติกออกนะคะทำเครื่องหมายไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วพานนี่คือต้อง
พานเอาไว้บนวัดเลยค่ะ พรุ่งนี้เช้าแม่ค้าถึงจะขึ้นไปเก็บค่ะ เพราะว่าทางวัดก็จะเรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอใหม่ก็ขอให้สมปรารถนานะคะโชคดีค่ะ
ขอไปลง YouTube นะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
แก้บนนะคะ 1,000 พวง มากระเป๋ามา
ก็ทางดูทางเดินเนี่ย
มาค่ะ เปิดหน่อยเร็ว ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัด
วัดพระธาตุดอยคำค่ะ
มาทำอะไรคะ
แดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
เอามา แก้บนหลวงพ่อทันใจ
แก้บนหลวงพ่อทันใจนะคะน้องบนเอาไว้ด้วยดอกมะลิพวงละ
เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูป 3 ดอกเท่านั้นเอง
เอ้ย
แล้วก็ขอพรจากท่าน
จำนวน
เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเรา
1,000 พวง
ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า
โอเค น้องเราบนไว้ที่มะลิดอกมะลินะคะ 1,000 พวง ได้ภายใน 3 เดือน
เรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด
ไม่ถึงด้วยซ้ำมั้ง
เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้า
จำไม่ได้แต่รู้ว่า ไม่แป๊บเดียวกลับไปอีกที
แป๊บเดียวก็ได้นะคะ
ทันใจช่วยข้าพเจ้า
หมด
และนี่ก็คือพวงมาลัยที่น้องเรามาแก้บนนะคะ
ให้สำเร็จได้โดยด่วน ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิ50 พวงขึ้นไป
ไป
เราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไปเลย
แก้บน
โอเค
การแก้บนก็เหมือนกัน
แดดร้อนมากเลยค่ะแดดเปรี้ยงแต่ว่าอากาศ
เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูป3 ดอกแล้วบอกชื่อเราข้าพเจ้า
อากาศดีฟ้าใส
แต่
ชื่อ
หรือเปล่า
เราจะต้องถือ
นี้ได้นำดอกมะลิมาถวาย
เราจะหาถังขยะนะคะ
พี่ก็
องค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
ซื้อสตรอเบอรี่มากินเมื่อกี้นี้สตรอเบอรี่อร่อยมากไม่อยากบอก
ตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
แต่เราไม่ได้ถ่ายไว้นะคะว่าอร่อยแค่ไหน
ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
<laughs> เพราะมันอร่อย
เขาเขียนว่า
จงรับไปด้วย
มาก
พันหวานแล้วหวานจริงๆ
แล้วก็กล่าวว่า สาธุ
แล้วเขาก็เข้าใจว่าเราเป็นคนจีน
สาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ
เขาลืมดูไปว่าเรา
แล้ว
ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่
เตี้ย <laughs> โอเคค่ะ
แล้ว
ก็ขอกับท่านต่อไปได้
เดี๋ยวพาไปแก้บนก่อนนะคะ
ค่ะ
เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้วก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาด
ใส่ถุงกระเป๋าหนูไว้ก่อนไหมอะ
อยู่ข้างในก็มี
เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมา
ไปหนูเดินนำไป
เมื่อท่านบูชาไปแล้วให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัว
พวงมาลัยนี้นะคะ เราซื้อมาในขนาด 5 เซนติเมตร 5 เซนติเมตร
1,000 พวง
1,000 พวง
1,300 บาท
ชื่อร้านว่าร้านกาสลองนะคะ แล้วก็เขาแถมดอกไม้ให้เรา2 ดอก 2 ช่อไว้สำหรับไหว้ขอพรใหม่
ว่า แก้แล้ว แก้แล้วขอใหม่
ขอไหม <laughs> โอเคค่ะ ไป ไม่ไปเอาทูบเหรอ
ไปซื้อดอกไม้
ตู้ดอกไม้อยู่ตรงนู้น ตรงนี้เป็นบริเวณที่เอาทูบนะคะ น้องจัดการของน้องก่อนเลยก็ได้ เดี๋ยวพี่ค่อยขอ
ค่ะ
ท่านติดตัวก็บอกท่านตรงๆไป การแก้บนเช่นกัน เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูป 3 ดอก
จ้าจุดธูป
และบอกชื่อเราข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
หนูก่อนเลย แกะ หนูขวาง
เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูป3 ดอกเท่านั้นเองแล้วก็ขอพรจากท่าน เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเราข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าเรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด ท่านจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้โดยเร็ว ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วมาถวายดอกมะลิ50 พวงขึ้นไปเราจะไม่ให้กี่พวงก็บอกท่านตรงๆไป
เอาธูปไหมพี่ไหม
การแก้บนเช่นเดียวกัน เมื่อเรานำ ก็ขอขับเรียนได้ทุกวัน ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ
นอกจากนั้นทางวัดพระธาตุดอยคำ ก็ยังได้สร้างปฏิทินปีใหม่ เพื่อให้ญาติโยมได้นำไป อ่านดู วันที่อ่านดูวันเดือน
หนูมาอีกแล้ว
ที่เป็นฤกษ์ดีมงคลดี
จำหนูได้ไหมคะ
หนูมาอีกแล้ว
อยู่ในปฏิทินทั้งหมด
<laughs> หนูมาปีนี้หนูมาประมาณ2
หนูมาทุกรอบ
ครั้งได้มั้ง
เพียงธูป3 ดอกเท่านั้นเอง
ไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ
แล้วก็ขอพรจากท่าน เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเรา
ไหว้พระเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยว
ค่ะ
ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้
เราไป ดูวิวกันดีกว่า
มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า
ตอนนี้เวลา กี่โมงคะ
เรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด
ไม่รู้
เที่ยง
เมื่อจบแล้วบอกว่า
บ่ายโมง
ตอนนี้บ่าย
จะครึ่ง
ขอหลวงพ่อ
โมง
แล้ว
พระเจ้าทันใจ
หิวนิด
แดดเนี่ย
ช่วยข้าพเจ้า
หน่อย
นี่คือแดด
ให้สำเร็จได้โดยด่วน ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วถ้ามาถวายดอกมะลิ 50 พวงขึ้นไป
แดดเป็นเรื่องปกติค่ะเพราะเราอยู่ประเทศไทยนะคะ ถ้าวันไหนไม่มีแดดเนี่ยเราก็จะตากผ้าไม่ได้
เราจะไม่ให้กี่พวงก็บอกท่าน
แพง อ๋อไม่ใช่ โอเคค่ะ เราไปดูวิวกันดีกว่า ถ้าอยากรู้ประวัติของวัดหลวงพ่อทอยคำดูในคลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะคะ
ใส่ลิงก์ไว้
<laughs> นี่คือวิวตรงลานที่สำหรับดูวิวนะคะ อันนี้คือพระนอนพระประจำวันเกิดของเราเอง
ที่เดิมเลย จอยไม่ได้มา ที่เดิมเลย
ที่เดิมเลย เอารอบเอากล้องมาติด
กล้องมา
ในนี้ดำเลย
เอาเหรอ ปรับแสงเอา
ก็เขายืนอยู่กลางแจ้ง แต่อันนี้รู้สึกวิวดีกว่าตรง
พระธาตุดอยสุเทพเหรอ
ใช่ อันนั้นมีแต่หมอก อันนี้ก็มีหมอกเหมือนกัน PM 2.5
อันนี้ก็มีหมอก
เขาอยากถ่ายกระดอกสีเหลืองอะตรงนี้นะคะเป็นทางที่เลยลงไป แล้วเขาก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าเราเมื่อยเราปวดเมื่อยตรงไหนเราก็ไปจับตรงนั้น แต่หนูฤทธิ์
ไกลมากเลย
ไม่ใช่ ถ้าเราเมื่อยขาเราจะไปหาขาตรงไหนอะ
จับที่ก้น
อันนี้เป็นความเชื่อนะคะ ส่วนบุคคล
เขาเชื่อส่วนคนค่ะ
ก็คือปวดหัวก็ไปแตะที่หัวตรงนู้นเลย ถ้าปวด
ลงไปแกงนึง
หลังก็จับที่หลัง แต่คงไม่มีใครปวดหาง
ผมไม่ยอมลงไป ไม่ยอมลงไปไม่ยอมลงไปถึงไง
แต่ว่า มีขานี่พญานาคมีขา งั้นเราไปแตะที่ขา
นั่นไงนั่นไง
ไปแตะที่ขา
ไปด้วย คนละข้างแล้วกันนะ
คนละตัวด้วยไม่ใช่คนละข้างอะคนละตัว
หนูก็กำลังปวดหัว หนูกำลังปวดหัวเข่าข้างขวา
ขอให้หนูหายเจ็บหัวเข่า
ข้างซ้าย
ขอให้หนูหาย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  หันมาสิ ลูบขา อธิษฐานว่าไง เจ็บหัวเข่าเหรอ เจ็บหัวเข่า
หัวเข่า
แก่แล้ว เจ็บหัวเข่า เจ็บหัวเข่า เหมือนกันขอให้หนูหายเจ็บหัวเข่าด้วย ไม่เจ็บน่องด้วย เจ็บน่องไม่เข่า ไม่ปวดหลังด้วย ไม่ปวดหลังนะคะ ไม่ปวดหลัง ไม่เจ็บเข่าเนี่ย ไปกลับได้ ไป
ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ
นอกจากนั้นทางวัดพระธาตุดอยคำ ก็ยังได้สร้างปฏิทินปีใหม่ เพื่อให้ญาติโยมได้นำไป อ่านดู ได้มาถึงแล้ว
ไปรอตรงทางโค้งนะ
รีบไปบูชากันด่วน
อ๋อใช่ ต้องเอาเสร็จแล้วไง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
ต้องไปลอดช้างด้วย เมื่อคราวที่แล้วเรา พี่มาไม่ได้ลอด นี่นะคะช้าง
หนูเหรอไม่ได้รอด
เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเอง
พี่ยังไม่ได้ลอดเมื่อคราวที่แล้วที่พี่มาทำวิดีโอไม่ได้ลอด วันนี้แดดดี
แล้วก็ขอพรจากท่าน
เราก็ควรมาลอดท้องช้างนะคะ
เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเราข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าเรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด
ไปลอดท้องช้าง
เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้ผลด่วน
อันนี้
ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไปเลย การแก้บนก็เหมือนกัน เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเราข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไปด้วย
ไม่ได้ลอด3 รอบเหรอ
แล้วก็กล่าวว่าสาธุ
ไม่ได้บอกว่าให้รอดเขาบอกให้รอดเฉยๆ
สาธุ แล้วก็